หรือสิ่งเหล่านี้เมื่อมันอยู่นานมากพอมันก็คือ branding เรา มองย้อนกลับไปทุกก้าวที่เราเลือกจะซ้ายจะขวามันประกอบร่างมาเป็น branding เราวันนี้อะไรเงี้ย ไม่ เห็นด้วยหน่อยสิ
ครับ
ครับ
ว้าว
โอ้
โอ้ว้าว
<laughs> เฮีย
ครับ
good idea good idea
มองโล่งเลยกูก็ยาก
เบสไม่ใช่คนดีเบส
ผมก็ตั้งใจฟังนัดอยู่
เมื่อกี้เดี๋ยวเราวกกลับเข้ามาเรื่องเดิมเมื่อกี้ที่เราเหมือนเกริ่นๆไปนิดนึงก็คือเรื่องความต่างของการแสดงในแต่ละแพลตฟอร์มนะ
ก็ ใช้คำว่าอย่างเมื่อก่อนตอนที่เล่นที่เป็นแบบอย่างที่คนเรียกว่าละครอะไรอย่างเงี้ยครับ วิธีการเตรียมตัว มันก็จะมีการแบบว่ามาทำความเข้าใจบทอะไรต่างๆประมาณหนึ่ง แล้วก็อาจจะด้วยเรื่องของเวลาเรื่องของอะไรเงี้ยดังนั้นก็จะเป็นการ work หน้างานเยอะแบบผู้กำกับก็จะ brief โดยตรงวิธีการผู้กำกับเองก็แตกต่างกันบางทีผู้กำกับเองก็อาจจะแบบ มีทั้งในระดับที่ เล่นให้ดูประมาณนึงเลยเดี๋ยวเดินแบบนี้นะเล่นแบบนี้หยิบอันนี้มา acting ให้ดูด้วยหรือผู้กำกับบางคนเองก็อาจจะแบบ brief คร่าวๆแต่ว่าโดยทั่วไปพอมันเป็นการทำงาน ในรูปแบบละครเมื่อก่อนหรือว่าสิ่งหนึ่งที่แตกต่างคือเรื่องของบท พอบทมันมาในแบบเดิมๆมันอาจจะมีความลึกหรือมิติของตัวละครที่อาจจะไม่เท่ากับทุกวันนี้ที่วิธีการในการวางพล็อตหรือเวลาทำเป็นซีรีส์เป็นหนังเนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นไปเยอะ ดังนั้นพอ สวิชมาถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรืออะไรก็ตามแต่เป็นหนังอะไรเงี้ยเราเชื่อว่าทุกคนก็จะต้องใช้เวลาในการทำเวิร์กช็อปมากขึ้น ทำการบ้านกับตัวละครเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยบางทีเราจะมีการหยิบเอา skill บางส่วนของเราอะมาใช้เช่นแบบเฮ้ย เราลองเปลี่ยน dialogue บางอย่างให้มันดูไม่เป็นสิ่งที่แบบ
พูดยาก
ทำไมพูดยากหรือทำไมต้องพูดวะ แบบมาถึงแบบอ้าวนี่ทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยสมมติถ้าเราเห็นเลยว่าเบสกินอยู่เงี้ยเราก็อาจจะแบบทักเป็นอย่างอื่นแทนแบบทำไมวันนี้เลือกกินน้ำแบบนี้ทำไมไม่กินนั่นนี่หรืออะไรอย่างเงี้ย ให้มันดู make sense มากขึ้นแต่ว่าเรื่องของบทนี่แหละที่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นมิติที่ทำให้มัน เกิดการ คิดพัฒนาแล้วก็นักแสดงต้องทำการบ้านกันมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
มีอะไรที่แบบยังคงหยิบยกมาใช้เสมอเสมอไหม
ตอนที่เล่นละครเยอะๆจะรู้สึกชื่นชม skill ของนักแสดงที่มาสายละครมากๆเลย ก็คือก็อย่างที่บอกอะที่เราเคยได้ยินแบบสั่งได้เล่นได้ทำได้อะไรเงี้ย คือเขาสามารถทำได้หมด
คือเราอะแค่ไม่ถูกจริตคือเราไม่ชอบแค่นั้นเองแต่ว่ามันเป็นเส้นทางของเป็นแบบนั้นนะเป็นเรื่องแบบ เล่นเหมือนกันทุกเทค เล่นร้องไห้ตรงนี้ก็ร้องไห้ตรงนี้รู้สึกงี้หรือว่าละครเวทีเล่นเหมือนกันทุกรอบ กูทำไม่ได้ไง คือวันนี้กูแบบ นี่อาจจะไม่ใช่นักแสดงที่ดีอะไรแบบคือแบบ คิดไปเลยว่าแบบ ช่วยไม่ได้เฮียมาดูรอบกูเล่นไม่ดีเอง
เออ ก็ดีนะ
คือนะไม่ใช่ถูกทางแต่ว่าสำหรับ
ก็สบายสบาย
วันนั้นนอนน้อย
เราอะ ไอ้ mechanic หรือเป็นหุ่นยนต์เงี้ยมันยากมากนะ
เออเออ
สำหรับเราอะไม่ได้มีอะไรผิดแต่เราไม่ชอบเราชอบสาย improvise
อืม
คือเราชอบสาย improvise แต่ก็จะมีผู้กำกับบางคนหรือเขาที่แบบ คุณต้องแบบ
พี่โมดเคยเจอนักแสดงโหมดตรงกันข้ามไหมแบบว่า
เคยเจอ
เป๊ะๆต้อง
มองไปตาว่างเปล่าใส่กูเลย improvise ปุ๊บอ้าวไม่คือเราอาจจะเห็นแก่ตัวก็ได้นะแต่ว่าเราแค่ชอบว่า
อ่า
คือนักแสดงเราไม่สามารถจะเล่นได้ดีคนเดียวอ่ะแม่งเป็นทีม
อืม
อืมใช่
เขาบอกมึงเล่นดีคนอื่นก็ต้องเล่นดีด้วยไม่ใช่มึงเล่นดีอยู่คนเดียวสำหรับเรานะ
อืม อืม
มันทำงานกันเป็นทีมมันเข้าใจกันอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็อยู่ที่ผู้กำกับอะว่าเขาเป็นแบบไหนแล้วเราแต่เราก็ปรับได้แต่ว่ามันแค่ไม่ถูกจริตอะไรเงี้ยมันก็หน้าที่เราอะเนาะ
แสดงว่าเหมือนไม่ว่าแพลตฟอร์มไหนเนี่ยหลักคิดเดิมๆหลักคิดการทำงานเราก็หยิบมาใช้ได้เรื่อยๆใช่ไหมเพียงแต่ว่าอาจจะปรับระดับให้มันกว้างกว้างยาวไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คือพี่ว่ามันก็จะเป็น skill ที่แบบเราก็มีอาวุธหลากหลายมากขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของถ้ามองเป็นเรื่องของว่าเขาอาจจะมีความโฟกัสที่ดี
อืม ครับ
มากกว่าก็ได้หรือคล้ายๆกับว่า
อืม
มีการ train skill แบบเนี้ยมาในระยะทางที่ยาวนานกว่าชั่วโมงบินเยอะกว่าเงี้ย
อืม ครับ
สามารถหยิบมาใช้ได้เพียงแต่
อืม
เราก็ต้องรู้ว่าการหยิบเอา skill แบบนั้นมาใช้ทันทีเลยอ่ะ
อืม
มันคงไม่ work ถ้าเกิดจริงๆเรายังไม่ได้อินเข้าไปด้วยหรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่เราก็เคยเจอนะในบางจังหวะที่แบบเจอแบบ คือพี่จะเป็นคนชอบถามแบบ รุ่นใหญ่ๆที่แบบเป็นนักแสดงเก่งๆอะไรเงี้ยเขาก็เคยบอกเหมือนกันว่าจริงๆสิ่งหนึ่งที่อาจจะวัดความแตกต่างได้ก็คือถ้าสมมุติว่าคุณจำเป็นต้องมา
อืม
ใน take นี้แล้วเพราะมันไม่มีเวลาแล้วอ่ะแล้วคุณทำได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
แบบ ก็ถ่ายอยู่ตรงนี้แล้วน้ำตกมันแรงมากแล้วอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไอ้นี่แล้วอะไรเงี้ยคุณทำได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งพี่ก็ทำไม่ได้ก็มี
อืม
ดังนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เราก็อาจจะต้องแบบ
จูน
ทำให้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือจริงๆไม่แน่ผู้กำกับบางคนอาจจะบอกว่าโอเคไม่เป็นไรถ้าตรงนั้นไม่ได้แต่ มันก็มีบางอย่างที่มันก็ทดแทนไปได้หรืออะไรเงี้ย
อืมอืม พี่ท็อป
สิ่งที่พี่แกพูดมาคือผมย้อนกลับไปตอบคำผมได้คำตอบของผมในใจอันหนึ่งเหมือนกันว่าแล้วนักแสดงที่ดีที่คนในอุตสาหกรรมมองจะเป็นยังไงมันตัดสินคนคนหนึ่งในเวลา อันรวดเร็วไม่ได้เลย มันจะใช้ชั่วโมงบินในการทำที่พี่แกบอกมาว่าเห็นผลงานเห็นการทำงานได้ทำงานกับบุคคลเหล่านี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่ง กับผู้กำกับในแพลตฟอร์มในประเภทแล้วกันครับประเภทภาพยนตร์เหมือนกันละกันอันนี้ในแพลตฟอร์มอะไรอื่นๆก็ตามในภาพยนตร์เพียงแค่เปลี่ยนผู้กำกับ ก็เปลี่ยนวิธีการทำงาน
อืม
แล้วอะไรเงี้ยครับอย่างหนัง3เรื่อง ก็จะทำงานกับผู้กำกับกับทีมงานคนละแบบกันบางทีช็อตมันเนี้ยเราไม่เคยเข้าโลนี้เลยแต่เราต้องเดินมาอยู่ในโลนี้กับนักแสดงที่เขาประจำโลนี้นานมากเหตุผลของการเดินเข้าประตูมานั่งตรงนี้ครับใช่ครับพี่แก๊ปเราต้องถาม ว่าเขามาด้วยจุดประสงค์อะไรครับน้ำหนักในการลงเท้าเอ่ยอะไรเอ่ยที่มันมามันมีผลหมดกับสิ่งที่เราถามไปอะไรเงี้ยครับมันถูกตอบด้วยประสบการณ์การทำงานเหมือนที่พี่แก๊ปบอกครับว่า มันจะจำกัดกันด้วยมันจะวัดกันด้วยประมาณตรงเนี้ย
แต่เมื่อกี้เท่าที่ฟังมาอันนี้น่าสนใจนะหมายถึงว่า เดี๋ยวถามเบสกับพี่เมงบ้างแล้วกันเพราะว่าเงียบๆใช่ไหมไม่ทำงาน
ฟังสนุก
อ๋อ
ฟังอยู่
ผมก็ช่วยไง
คือผมแค่รู้สึกว่าอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเราชั่วโมงบินสูงๆแล้ว เราทำงานใต้สถานการณ์บีบคั้นได้ดีกันมากๆสั่งปั๊บมาจะซ้ายจะขวาแม่งเอาไป 3-4 เมตรแต่ในขณะเดียวกันน่ะผมเองอ่ะเป็นคนไม่ชอบความเสถียรของตัวเองผมชอบภาวะที่พี่โมดว่าวันนี้เราประกอบร่างด้วยแล้วว่าวันนี้เบสพูดเสียงดังฉันจะตอบยังไง
มันเหมือนอยู่ด้วยกันอะไม่รู้
มันเหมือนอยู่ด้วยกันแต่ในขณะเดียวกันน่ะกลับไปตอบคำถามในมุมที่พี่ท็อปยกมาแต่เราจะเป็นบุคลากรที่อุตสาหกรรมไม่ชอบป่าวะ เพราะเราทำงานได้เพราะเขา control เราไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
แต่ผู้กำกับเหมือนที่พี่โมดบอกเมื่อกี้แล้วแต่ว่าคุณไปทำงานกับบุคลากรกลุ่มไหนเขาชอบแบบไหนการทำงานแบบนี้คุณ improvise ได้คุณสามารถบีบคั้นได้คุณเป๊ะได้สำหรับเขาคุณมอบสิ่งที่เขาต้องการให้ได้ในทุกๆของกรณีอะไรเงี้ยครับคราวนี้นี่แหละเป็น category ที่จะแบ่งว่าแล้วคุณอะ joy ที่คุณอยากจะไปอยู่ใน
ตรงไหน
ตรงไหน
มันคือ branding ที่เราว่ากันเบรกที่แล้วปะ ไอสิ่งเนี้ย
อาจจะใช่
ใช่
กูกับสาวกูไม่ใช่ว่ะ <laughs> มันไม่เหมือน branding เนี่ยอันนี้มันเหมือนว่าเรา
นี่ quality งาน
quality ของเรา มันเหมาะกับเหมือนเราไปบริษัทนี้เราชอบการทำงานแบบบริษัทนี้เราก็เลือกจะอยู่บริษัทนี้แต่ branding มันหมายถึงว่าอัตลักษณ์ของตัวเรามันเป็นยังไงมากกว่าปะมันอาจจะไม่ได้พูดถึงว่าเราชอบงาน
แต่การรับงานเยอะมากพอที่เป็น pattern เราจะเป็น branding เราไหมเช่นสมมติยกตัวอย่างพี่เมงก็ได้พี่เมงมักจะได้บทที่อยู่ในเฉดคนดี loser มาตลอด จนทุกวันนี้ผมเชื่อว่าคน มันก็จะมีกลุ่มคนที่รู้ว่าพี่เมงเล่นบทนี้ได้แน่ๆกับกลุ่มที่แบบงั้นแย้ง branding คนดี loser นี้ไปเลย
แต่พี่เมงเล่นได้หลายหลายแบบมาก
จริงๆพี่เมงเล่นได้หลายแบบมากใช่
แต่ก็มันเป็นเรื่องของโอกาสด้วยนะที่ถูกหยิบ เราได้อะไรเงี้ยครับที่มันคือการเปลี่ยน color แหละเนาะเปลี่ยนสี
อันนี้เสริมพี่เม้งเลยครับ จุดนี้แหละที่ผมถามว่า มันไม่ได้ได้กันโดยง่ายอะโอกาสที่จะมีคนมองคุณในอีกเฉดหนึ่งอะครับ เราเชื่อว่าเฮ้ยเอาคนนี้มาเล่นบทนี้หน่อยดิ
ยากนะ
นึกออกพี่แบบสมมติ
ใช่ใช่
พี่โมดมาเล่นเป็น คุณพ่อที่อบอุ่นใสๆพาลูกไปเที่ยวสวนสนุกนะ
ได้ ผมว่า
ได้
ได้
ได้แต่กูว่าเทคเยอะ
เห็นไหมครับอันเนี้ยผมยกตัวอย่างที่ล่าสุดที่ผมเห็นกระตากับพี่เมงแล้วกันอยู่ในวันนั้นอยู่ในวันที่ casting เลยแล้วกันก็คือพี่พุทธ ไม่ใช่มันจะเกิดขึ้นบ่อยๆอ่ะไม่ใช่ใครที่จะยื่นโอกาสให้และผมคืออีกหนึ่งคนที่ผมถูกยื่นโอกาสแบบนั้นให้ด้วยเหมือนกัน
แต่ผม
ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ง่ายครับ
นั่นแหละเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากพูดเลยผมอยากขอบคุณอย่างเงี้ยท็อป นัทอะไรเงี้ยที่เห็นอีกสีหนึ่งของเราอะไรเงี้ย
จริงๆผมว่าทุกคนเห็นแหละครับแต่มันก็คือจังหวะโอกาสว่าอย่างรอบเนี้ย มันดันมีบทเนี้ยที่เหมาะแล้วก็ต่างคนต่างมาเจอกันได้อะไรเงี้ย
ครับ
Q&A ครับ
ตอบน้องว่า connection สำคัญไหมสำหรับผมว่าสำคัญนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแหละแต่สุดท้ายมันก็คือตัวเรานั่นแหละที่จะยืนยันผลงานได้แล้วก็ผมยังเชื่อว่ามันต้องมีคนเห็นอยู่แล้วแหละแล้วก็สุดท้ายมันก็จะมีโอกาสเข้ามาเองอ่ะเดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆทำไปก่อนใช้คำว่าค่อยๆดีกว่าอย่าเพิ่งแบบ ตั้งเป้าว่า นี่กูจะไปถึงขีดสูงสุดของชีวิตแม่งเรายังไม่เห็นเลยด้วยซ้ำว่าขีดสูงสุดคืออะไรเอาปัจจุบันก่อนอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันไว้แล้วก็พยายามสร้างอย่างที่คุยกันมาผมว่าน่าจะเห็นแผลของทุกคนแล้วแหละแล้วก็เอาไปประกอบสร้างเป็นตัวเองดีกว่า
Connection มีผลเลยครับผมกล้าพูดแบบไม่อายแต่ Connection เป็นแค่ประตูบานแรกเพียงเท่านั้นครับส่วนที่เหลือที่จะตัดสินว่าคุณจะได้เดินเข้าประตูนั้นไปต่อเรื่อยๆทางมันจะยาวเปล่ากลับมาที่ตัวเองเหมือนเดิมครับถ้าเกิด connection ยิ่งเยอะมากเปิดประตูทุกบานเลยแล้วเข้าไปให้คนเห็นว่ากูกระจอก จบ
แม่งจบเหมือนกันเนาะ
โคตรแรง
วิแกก็แรงเกิน
อันนี้ ไม่ใช่นี่พูดให้เข้าใจง่ายหมายถึงสมมติว่าตัวเอง
แบบ ชัด
โอเค
ถ้าเกิดผมมี connection เยอะมากเปิดประตูหลายบานแล้วทุกคนเห็นว่า อ๋อมึงยังไม่พร้อมอ่ะมึงไม่ใช่อ่ะมันประตูนั้นมันก็
เราไม่พร้อม
ไปต่อลำบากเหมือนกันนะครับ
มันก็เหมือนนักกีฬานะ
เหมือนยังไงพี่
ซ้อมบ่อยๆ
ใช่
วิ่ง
เราตอบคำถามอีกนิดนึง connection จำเป็นจริงๆแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่คุยกันตรงนี้ครับไม่อยากให้มันจำเป็น แต่กับความเป็นปัจจุบันที่เราดีลกันอยู่ไอ้กติกาที่ว่ามันจำเป็นครับมันเศร้าแหละแต่มันจริงว่ะเราว่าช่วงปีที่เรากำลังจะทำงานร่วมกันอ่ะ มันยังจะจำเป็นครับแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้เราเชื่อว่าอนาคตไม่มีใครอยากให้จำเป็นหรอกทุกคนก็คงอยากมาวัดกันที่ skill set นักแสดงเลยครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งผมรู้สึกกับตัวเองนะว่าเชื่อเราทำได้ไม่ดีจริงๆว่ะ ผมรู้สึกถึงวันนั้นนะแล้วผมรู้เลยว่าผมจะไม่ทำแบบนี้อีกจะไม่ทำให้ตัวเองไปตกในที่นั่งที่ยืนแบบนั้นอีกโอกาสมาเมื่อไหร่เราต้องเป็นคนที่พร้อมมากๆที่จะคว้าโอกาสนั้นแล้วทำให้เขาเห็นว่ามันเราตั้งใจมันมากๆจริงๆนะ
เฮ้ยแต่เราเห็นท็อปตั้งใจตั้งแต่
ขอบคุณมากพี่เดี๋ยวผมซื้อพวงมาลัยมาไหว้พี่แล้ว ครับ
เราจะไม่ถามพี่เอกธเนศเลยเหรอ
พี่เอกธเนศคือผู้ให้ connection
เขามาหรือเปล่า
Connection สำคัญไหมใช่ไหม สำคัญนะ แต่หมายความว่ามันไม่ใช่สำคัญที่สุดจริงๆหลายคนพูดไปแล้วนะแล้วก็การ connection เนี่ยมันเราว่า connection มันเริ่มที่ผลงานเราเนี่ยแล้วมันสร้าง connection เอง มางานอย่างเงี้ยมันสร้าง connection แล้วเขามีงานนู่นมานี่การไปเจอใครก็ไปแล้วก็ค่อยๆพูดในสิ่งที่เรารู้สึกไปบ้าง แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะสร้างเปิดประตูบานใหญ่ แบบที่ท็อปบอก แล้วตรงนั้นน่ะแล้วมันจะพร้อมเป็นประตูของเราเองเพราะว่ามันมาจากการเปิดของเราเอง ความคิดเราสิ่งที่เราพูดอะไรเงี้ยมันจะสร้าง connection ไม่ใช่ว่าเราไปแล้วเราก็ไปรู้จักกันเอาแลกเบอร์แลกไลน์แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ย connection สำคัญนะแล้วก็อยู่ที่สิ่งที่เราพูดเราคิดเราทำเอาแค่นี้แล้วกันนะโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
พี่เอกครับ
ครับครับ
ครับ
มีอีกไหมครับมีใครถามอีกไหมครับ
หรือเราตั้งต้นคุยกันก่อนว่าเสน่ห์คืออะไร
มันน่าจะเป็นคำพูดที่คนอื่นให้กับคนนั้นๆมากกว่าไม่ได้เป็นที่ว่าตัวเองจะมองว่าเรามีเสน่ห์หรือเปล่านะ
ไม่เรา
ผมมองว่าผมมีเสน่ห์นะ
รู้สึกว่าอย่างแรก
อะไรนะครับ
ผมมองว่าผมมีเสน่ห์นะ
ให้คนอื่นพูดไหมครับ วางแก้แรงด้วย
อันนี้เป็นคำแนะนำเป็นคำแนะนำเป็นคำตอบเป็นคำตอบ
ครับพี่เอกครับ
เออ
ท่านรองนายกครับเสน่ห์
เออได้ครับ
เสน่ห์มี
ใครอ่ะอ๋อ นนท์เหรอ
ครับผม ก็จริงๆต้องยอมรับว่าวงการเนี้ยเนาะมัน ความ ภายนอกเนาะมันก็สำคัญมันก็เป็นปัจจัยที่ค่อนข้างสำคัญ ถามว่าเราจะบริหารเสน่ห์ยังไงคือบางทีก็ต้องอาจจะต้องใช้ sense ตัวเองเนี่ยมันเหมือนมันเป็นสัมผัสที่6นะว่าอะไรคือจุดเด่นของเราคือจริงๆมันนามธรรมมากครับแต่สุดท้ายแล้ว วงการบันเทิงมันก็คืออย่างนี้แหละมัน เราดึงดูดอะไรจากความนามธรรมเหล่านี้ทั้งนั้นเลย มันเป็นสิ่งที่เรา ไม่สามารถมีอะไรมาวัดได้เลยก็จริงๆอ่ะผมว่าก็คือเป็นการ self analyze แหละว่าคิดว่าจุดแข็งของตัวเองคืออะไรแล้วก็ไปพัฒนาตรงนั้นให้มันแข็งแรงขึ้นให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นเข้าไปอีกแล้วให้ทุกคนเนี่ย รู้ว่าจุดแข็งเราคืออะไรเพื่อเราจะได้มี branding ที่ชัดเจนครับ
อ่า
ขออนุญาตขยายต่อในฐานะที่เป็นผู้หญิงอาจจะมีความคาบเกี่ยวกันระหว่างความเป็น beauty standard กับความมี character นึกออกไหมซึ่งบางทีอ่ะ มันตีคู่กันมาแต่มันไม่ใช่เส้นเดียวกัน ถ้าจะแยกจำแนกออกมา เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในเส้น beauty standard แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนมี character ของตัวเองแล้วเป็นที่จดจำคือไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเลย หรืออาจจะไม่ได้อยู่ในพิมพ์นิยมในแต่ละยุคในแต่ละสมัย ทุกคนที่อยู่บนเวทีตอนนี้เราด้วยพี่เอกด้วยนนกุลด้วย คือเห็นหน้าปุ๊บ แล้วเราก็จะจำได้ว่าคนนี้คือคนนี้ด้วยเสียงด้วย character ด้วยบทด้วยอะไรบางอย่าง ดังนั้น มันอาจจะเป็นเส้นที่ต้องเลือกในความมั่นใจแล้วก็ ขัดถูในสิ่งที่ตัวเองมีอ่ะให้มันเปล่งประกายออกมาค่ะเพราะว่าในความเป็นนักแสดงนะ อันนี้สำหรับเส้นนักแสดงเฉยๆแล้วกันเนาะเรามองว่าถ้าเราข้าม ความกังวลอย่างยิ่งในการที่จะต้องทำหน้าตาให้มันเข้าพิมพ์อะไรบางอย่างอ่ะ เราจะเข้าไปสู่เส้นที่จะพัฒนา สิ่งที่เรามี ซึ่งก็คือสิ่งที่นนกุลพูดก็คือว่า ความรับรู้ว่าตัวเองมีจุดเด่นอะไรอยู่ภายในที่มันจะทำให้มันเปล่งประกายออกมา เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ การเป็นนักแสดงจริงๆที่คนจะจดจำจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องหน้าตาแล้วเพราะว่าในการทำมันเป็นอาชีพที่จะยืนระยะวันหนึ่งคุณต้องแก่ แล้วคุณก็ต้องให้ความเคารพคนดูด้วยว่าเขาจำหน้าคุณได้เสมอ คุณจะทุบเมื่อเท่าไหร่ก็ได้เว้ยเราก็จ่ายตังกันไปที่เราจะทุบเราจะยืดเราจะหดเราจะขยายร่างกายอ่ะ แต่ว่าสุดท้ายเราชอบตัวเองแค่ไหนมันคือสิ่งที่สะท้อนไปสู่คนดูว่าถ้าคุณยังไม่ชอบตัวเองที่อยู่ในพิมพ์เนี้ยในหน้าแบบเนี้ย character ที่คุณจะพยายามขายอ่ะมันก็จะไม่ชัดมันจะข้ามไปสู่เส้นความงามแล้วขอบคุณค่ะพี่โมด
ดีถูกต้อง
ดีใช่
จริง
จริงครับ
ก็คงจะตอบในครอบคลุม
ทำไมพวกเราพูดอะไรแบบนี้ไม่ได้อะ
เราเดาว่าเรามันควรเป็นเราแหละที่ตอบ คือ
นั่นน่ะ
เขาเป็นนายกของเราเป็นนายกของเราผม
ลืมแล้ว คือมันคือคำถามเดียวกันกับวันแรกที่เราเริ่มทำครับคือเริ่มแรกเลยตอนที่เรามีตัวแทนคณะทำงานเนาะก็เป็นเหมือนตัวแทน พี่ๆนักแสดงในวงการนะครับเริ่มต้นเลยมันเริ่มจาก connection ครับเพราะผมไม่ได้รู้จักคนเยอะ พี่เอไม่ได้รู้จักคนเยอะคนกลุ่มระยะแรกที่ชวนกันมามันก็คือชวนคนที่ดูจะสนใจเรื่องเดียวกันมาพยายามทีนี้ ตอนแรกเลยครับสิ่งที่เราพยายามทำคือเราพยายามอยากจะแก้ปัญหาทั้งหมด แล้วเราก็มาพบความจริงว่ามันแก้ไม่ได้ครับนักแสดงต่างประเภทเฉพาะทางเนี่ย ก็มีตัวแดงต่างกันเนาะนักแสดงที่เป็น อาจจะเป็น specialist ฝั่ง stunt หรืออะไรเขาก็มีประเด็นที่เขาต้องการ มากกว่านักแสดงประเภทอื่นทีนี้มันก็ขยักต่อมาคือแล้วเราจะตีธงอย่างนี้ยังไงว่าเพื่อให้สมาคมที่อยากจะทำกันมันเป็นประโยชน์เยอะๆครับรู้สึกว่าก็เป็นการประชุมกันครับแล้วสุดท้ายเราได้คำว่า on screen มา เบื้องต้นใน on screen มันก็ช่วยเรา scope ประเภทแล้วแน่นอนว่าต่อเนื่องจากประเภทก็จะเป็น scope ลักษณะปัญหาเนาะ ต่อเนื่องมาจากตรงนั้นเนี่ยครับมันก็มานั่งคุยกันว่าไม่มันต้องมา break down แล้วระยะสั้นระยะกลางระยะไกล ถ้าตอบคำถามเลยครับหลายๆอย่างที่เราพูดคุยกันบนโต๊ะครับมันจะโดนแก้ได้แต่มันเป็นระยะไกลหลายๆอย่างมันเราต้อง involve เรื่องกฎหมายเข้าไปด้วย เป็นเหตุผลว่าทำไมสมาคมถึงควรจะโดนจัดตั้งอย่างถูกต้องสักทีหนึ่ง มันยากมากที่เราจะเปิดมาแล้ว short term เราเปิดมาด้วยท่าทีที่มัน aggressive ที่มันรุนแรงแบบนั้นอะไรเงี้ย ย้อนกลับมาตอบคำถามพี่ short term ตอนนี้ครับมันคือการรวมกันครับ อย่างวันนี้ผมว่าทุกคนเห็นทุกคนรู้สึก มันแทบจะเป็นไม่กี่ครั้งที่เรารวมพี่ๆนักแสดงที่มีทั้ง range อายุที่ต่างกันความคิดทางการเมืองที่ต่างกัน โตมาเติบโตมากับแพลตฟอร์มที่ต่างกันเนี่ยความต่างตรงนี้อันนี้เป็นก้าวแรกครับที่ผมยืมคำพูดพี่เอกกันเราต้องรวมกันให้ได้ก่อนครับ พอรวมกันให้ได้แล้วเนี่ยเราถึงจะมานั่ง ย้อนกลับไปต่ออีกคำถามหนึ่งคือว่าไอ้ round table หรือว่า monologue ใน YouTube มีไว้ทำไมครับมีไว้ บอกเล่าเรื่องราวพวกนี้ครับเราหวังว่าเราจะเจอคนที่คิดเหมือนกันเยอะขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งถ้ามันเยอะพอเนี่ยเราจะเข้าสู่ระยะกลางเมื่อเราแข็งแรงแล้วเราจะทำสิ่งที่ว่าได้ทำกันมาสักระยะหนึ่งครับก็รู้ว่ามันไม่น่าจะจบที่พวกผมหรอกหรือพวกเราด้วยซ้ำ ปัญหาคือ แต่ถ้าเราไม่เริ่มตอนนี้รุ่นต่อๆไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ผมแค่หวังว่าสมมติวันหนึ่งเราแก่ ที่ผมบอกผมจะไปนอนเล่นเหงือกกับเบส คือผมหวังว่าวันที่ผมนอนเล่นเหงือกกับเบสสังคมเราจะมีนักแสดงเยอะๆเก่งๆนักแสดงเฉพาะทางจะแบบไม่ต้องมานั่งเซ็งว่า โหทำไมฉันไม่มีที่ทำไมฉันต้องลงไปแย่งปลาในบ่อเดียวกันเนี่ยสุดท้าย ที่คุยกันในสมาคมแบบสุดท้ายมันอาจจะ sensitive ถึงขั้นว่าสุดท้ายมันเป็นเรื่องของ ระบบการศึกษาหรือเปล่าวะ
ใช่
เราสร้าง demand ที่เขาต้องการความแตกต่างไม่ได้ในเมื่อ demand ไม่มีต้นน้ำเขาจะผลิตอะไรอะไรเงี้ยครับสุดท้ายเราเป็นวัตถุดิบสุดท้ายครับ มันยาก มากที่จะคุยเรื่องนี้แต่ในขณะเดียวกันผมก็รู้สึกดีที่มันเริ่มมีการชวนกันคุยแล้วครับครับ พี่ท็อปก่อนไหมล่ะ
ฮะ
5 ปี 10 ปี
มองตัวเองไว้ยังไงครับ
มองตัวเองไว้ยังไงหลังจากที่พูดคุยกันแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม คือในฐานะนักแสดงของผมอะ ยังคงมีอีกหลายอย่างที่ผมอยากจะทำมันแล้วคิดว่าถ้าทำมันแล้วมันก็เป็นเหมือน challenge ตัวเองด้วยใช้คำว่าผมยังคงมีบทบาทที่ผมรู้สึกว่าชีวิตนี้ครั้งหนึ่งผมอยากเล่นหรือผมรอมันมาทั้งชีวิตอะมันยังมีบทแบบนั้นอยู่ที่ผมอยากทำมันนะครับระหว่างนี้คงรักษามาตรฐานดูแลตัวเองแล้วก็พัฒนา เก็บเกี่ยวอาวุธเข้ากระเป๋าข้างหลังเก็บไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ก็คงจะคล้ายๆ กับท็อปคือก็คงต้องดูแลตัวเองไปเรื่อยแต่ว่าโอกาสมันก็พูดถึงโอกาสอีกเนาะว่า มันจะต่อเนื่องไปในอีกระยะ ประมาณไหนเท่าไหร่ ซึ่งเราอยากจะอยู่กับสิ่งเนี้ย ที่เรารักอะ อยู่แล้ว ใน long term แบบก็ประมาณนี้แหละฮะคือก็ยัง เห็นพี่ๆที่ยังคงแสดงอยู่เช่นพี่เอกเนาะอ่ะ
เบสครับ
เบส ไป
กูละฮะ แม่งมองยากเหมือนกันนะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอันนี้เราว่าทุกคนมีความคาดหวังให้ตัวเองมีงานแสดงต่อไปเรื่อยๆอยู่แล้วแต่สำหรับเราตอนนี้เรารู้สึกว่าเราจะเล่นตามเกมแม่งทุกอย่างเลย
ใช่
คือสังคมโลกแม่งเป็นไงกูจะพยายามหมุนตามให้ทันให้หมด เราจะแบบ เกมเป็นไงเล่นเลย จะเล่นลองเล่นกับมันดูตอนนี้เราก็แบบพยายามทำทุกอย่างเลยนะไม่ว่า จะหาอะไรก็ตามที่ทำให้คนเห็น มุมของเราเพิ่มเติมแหละว่า เราเป็นแบบเนี้ยมึงช้อปปิ้งกูได้ในแบบเนี้ย พยายามทำอยู่ซึ่งขอบคุณคำถามเหมือนกันที่ทำให้มาย้อนตอบตัวเองว่าเรากำลังจะ เป็นยังไงแล้วเราตั้งใจให้อนาคตมันเป็นแบบไหนเนี่ยทั้งวงที่เราคุยมาทั้งหมดเรายังเชื่อว่าการทำไปเรื่อยๆทำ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 ไม่ว่าจะเป็นการแสดงนะไม่เกี่ยวกับการแสดงก็ได้แต่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งออกมาให้คนได้เห็นนะสำหรับเราอะสิ่งนั้นเราก็พยายามทำอยู่เหมือนกันของเรามันอาจจะโชคดีหน่อยที่เรามีพื้นอยู่แล้วที่คนรู้จักว่าเราเป็นนักแสดงเนี่ยเราแค่พยายามทำให้มันกลับมาอยู่ ครับ
ครับก็เดี๋ยวเรา แรปทุกอย่างนะ
มึง อีก5 ปีล่ะ มึงอะ
เห็นไหมเนี่ยป้ายพี่ติ๊กติ๊กติ๊ก
ไง
เขียนว่าเขียนอีกแล้วเหรอ
เฉียงอีกแล้วเหรอ
ไม่มีการเขียนผมคิดเองเมื่อกี้ผมคิดเองว่าหมดเวลาโทษผมปกป้องทุกคนเอง
อ๋อ
โอเค
คุณหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
พี่แก๊ปช่วยรบกวนสรุปทั้งหมดของวันนี้ให้หน่อยได้ไหม
ครับพี่ฝากด้วย
สรุปแบบคมๆเลยพี่
จริง
ขอทีเดียว
ก็คิดว่า พยายามทำตัวเองให้มีคุณค่าครับคือหมายถึงว่าอย่างตอนที่ผมไม่มีงานอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าเรามีคุณค่าในด้านอื่นได้ที่ไม่ใช่การแสดง พอทันทีที่เรามีคุณค่าแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆมันจะค่อยๆตามมา ถ้าคุณบอกว่าวันนี้ไม่มีงานแล้วเราก็ไม่มีงานเราก็นั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยแต่บางคนอาจจะเลือกแบบเดี๋ยวกูไปฟิตเนสให้หุ่นกูดีขึ้นก่อนเว้ยไอ้กูไปเรียนร้องเพลงแล้วกัน ไม่รู้ว่าไปเรียนเต้นไปอะไรอย่างเงี้ย หรืออะไรก็ได้แต่มันก็ต้องใช้เงินอะนะอันนี้เข้าใจแต่หมายถึงนั่นแหละพอมันค่อยๆแบบ grooming ตัวเองหรือทำให้เราแบบพร้อมมากขึ้นอะไรเงี้ยเราคิดว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ใน part ของการเป็นนักแสดงควรจะทำ แต่ถ้าถามว่าในอีก50 ปี5 ถึง 10 ปีข้างหน้าสำหรับพี่ พี่ก็มองว่าในวงการนี้มันมีเรื่องของเศรษฐกิจที่มันส่งผลกระทบหลักๆกับ industry นี้มากอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย ดังนั้น คุณก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่มันก็รองรับเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะคุณไม่สามารถจะ depend on อันนี้ได้เนี่ยแต่ผมคิดว่านี่แหละมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้สมาคมเนี้ยมันถึงต้องรีบเกิดขึ้นแล้วจะได้เกิดการเข้ามาช่วยเหลือกันเนี่ยเราก็รออยู่แหละว่าการช่วยเหลือจากหลายๆฝ่ายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมรูปแบบไหนแต่ว่าก็อย่าหยุดพัฒนาตัวเองครับเพราะว่า เราก็ไปขึ้นกับสิ่งอื่นไม่ได้ 100% นะฮะ
ครับผม
ครับ
ถือว่าตอบดีครับตอบเลยครับ
ดี ครับ